ครับท่านผู้ชมครับคลิปนี้บ่าวบึงกาฬพาท่านผู้ชมมาชมบรรยากาศงานหล่อเสาสะพานไทยลาวแห่งที่ 5 บึงกาฬปากซันนะครับ ท่านผู้ชม อันนี้จะเป็นงานฝั่งประเทศลาวนะครับท่านผู้ชม แฟนคลับถามไทยก็เข้ามาบ่าวบึงกาฬอยากจะดู งานหล่อเสาสะพานงานฝั่งประเทศลาวเข้าไปถึงไหนยังไงนะครับ ก็เลยเอาเป็น ภาพนิ่งนะครับท่านผู้ชมมาฝากแฟนคลับได้ดูได้ชมกันนะครับ คลิปนี้จะเป็นภาพนิ่งทั้งคลิปเลยนะครับ มาฝากแฟนคลับได้ดูได้ชมกันว่างานฝั่งลาวประเทศถึงไหนยังไงนะครับ นี่นะครับ ก็อันนี้เมื่อกี้นะครับที่ผ่านมาเมื่อกี้ก็จะเป็นทางขึ้นนะครับท่านผู้ชมทางขึ้นจากฝั่งประเทศลาวนะครับ อันนี้อยู่ในช่วงของทางขึ้นนะครับเขาก็ คนงานก็กำลังทำงานกันอยู่นะครับ งานก็ได้มาประมาณนี้นะครับท่านผู้ชม ทางขึ้นนะ ช่วงทางขึ้นนี้ก็น่าจะประมาณสัก150 เมตรได้นะครับ เป็นทางขึ้นสะพานไทยลาวแห่งที่ 5 บึงกาฬปากซันนะครับ พี่น้อง จะเป็นภาพนิ่งนะครับ เอามาฝากแฟนคลับได้ดูได้ชมกัน ก็ เอามาให้ท่านผู้ชมได้ชมกันนะครับ <laughs> ว่า มันอยู่ยังไงไปยังไงนะครับท่านผู้ชมเขาก็กำลังทำการของเขาอยู่ เดี๋ยวบ่าวบึงกาฬ เมื่อถึงวันที่ 6 มีนา งานเขาจะไปถึงไหนยังไง 6 มีนานี้จะเป็นวันครบรอบ ของงานโรงงานหล่อเสาสะพานนะครับแห่งที่ 5 นะครับบึงกาฬปากซันเนี่ยนะครับ เพราะว่าเขามาเปิดงานวันที่ 6 มีนาคมนะครับ แถบนี้ยังเป็นป่าเป็นดงอยู่นะครับท่านผู้ชมมีนาคมมาบัดนี้ก็อย่างนี้แล้วนะครับ เอามาฝากแฟนคลับได้ดูได้ชมกัน บ่าวบึงกาฬคิดว่าน่าจะไปไกลนะ ถึงขนาดข้างบนน่าจะ ทำเสา ทำคาน เรียบร้อยแล้วล่ะนะครับ งานฝั่งลาวนี่จะไปเร็วนะครับ เขาทำงานกันอย่างหามรุ่งหามค่ำเลยนะครับ อยู่ในโซนของทางขึ้นอยู่นะครับท่านผู้ชม ทางขึ้นนี่ก็ทำยากเหมือนกันนะ น่าจะประมาณถึง 150 ถึง 200 เมตรไหมล่ะ อยู่กว้างยาวอยู่นะ กว้างนี่ก็น่าประมาณ 20 เมตรนะครับ ยาวน่าจะ 200 เมตรนะ ทางขึ้นนะ อันเนี้ยนะครับ ที่ท่านผู้ชมนี่จะเป็นทางขึ้นสะพานนะครับ อันนี้เป็นงานฝั่งประเทศลาวนะครับ ย้ำให้แฟนคลับได้ฟังอีกครั้งหนึ่งว่างานฝั่งประเทศลาวนะครับ พอทำคานเสร็จก็ไม่มีอะไรแล้วนะ ผู้รับเหมาเขาบอกถ้าทำคานเสร็จ ถ้าเดือนมีนาทำคานเสร็จเขาก็ยกเอาพื้นมาวางเลยนี่นะครับท่านผู้ชมอันนี้เป็นเสาแต่จะมีคานขึ้นไปอีกนะคานออกวางรองรับตัวสะพานนะครับท่านผู้ชมอันนี้เป็นแค่เสาอย่างเดียว เสาต้นแรกที่เลยลงมาจากทางขึ้นเมื่อกี้นะครับก็ไม่สูงนะครับต้นนี้ไม่สูง แต่ต้นสุดท้ายริมฝั่งโขงจะสูงมากเลยนะครับมันจะสูงไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับ ท่านผู้ชมจนถึงริมน้ำโขงเนี่ยจะสูงมากเลยเสาสะพานนะครับ อันนี้ขึ้นมาจาก ทางขึ้นนะครับก็ไม่สูงแต่ถ้าวางคานขึ้นไปอีกก็จะสูงอีกนะครับ ภาพบรรยากาศล่าสุดมาฝากแฟนคลับได้ดูได้ชมนี้นะครับริมฝั่งโขงแต่ก็ไม่ริมเท่าไหร่จะมีอีกตัวหนึ่งที่ริมฝั่งโขงนะครับ ก็กำลังหล่อกำลังเทปูนกันอยู่นะครับท่านผู้ชม ริมฝั่งโขงก็เลยมาเมื่อกี้นะครับท่านผู้ชม ก็ สโลปลงไปทางขึ้นนะครับท่านผู้ชมพอเรามาติดกับน้ำโขงหน่อยก็จะเป็นยกขึ้นยก ฐานขึ้นก็สูงมากๆเลยนะครับ เป็นภาพบรรยากาศล่าสุดงานฝั่งประเทศลาวมาฝากแฟนคลับได้ดูได้ชมกันนะครับงาน ทำเสาสะพานไทยลาวแห่งที่5 bungkanปากซันนะครับ ตามใจแฟนคลับ ได้ดูได้ชมกันแต่ก็เดี๋ยวอย่างเดียวนะครับเป็นภาพ นิ่งนะครับ ก็ไม่เป็นไร เพียงแต่ว่าให้เราได้รู้ว่างานฝั่งประเทศลาวเขา ทำกันไปถึงไหนอย่างไงนะครับ จะเป็นยกพื้นขึ้นมานะครับแล้วก็เลยไปเสาเมื่อกี้นะครับท่านผู้ชมตรงนี้ทางเป็นทางขึ้นนะครับ ทางขึ้น สะพานนะครับ ทางขึ้น เอามาให้แฟนคลับได้ดูได้ชมกันนะครับ พอทางขึ้นแล้วก็จะไปเสา ต้น ไม่สูงแล้วก็ไปเสาต้นสูงริมน้ำโขงเลยนะครับ งานฝั่งประเทศลาวมีเสา6ต้นเองนะครับทั้งลาวน้ำโขงด้วยลำน้ำโขง ก็จะมี2ต้นนะครับต้นใหญ่ <laughs> ไม่รู้ว่าต้นละกี่ล้าน <laughs> นะครับนี่พอมาจากเมื่อกี้ก็จะเลยมาตรงนี้นะครับทางขึ้นเสา ปุ๊บมาก็จะมาต้นใหญ่นะครับต้นใหญ่ริมฝั่งโขง ริมฝั่งโขง นครเมืองbungkanนะครับ อันนี้ฝั่งประเทศลาว เมืองปากซันนะครับท่านผู้ชมฝั่งเมืองปากซันนะครับ เห็นบอกว่างานเขาก็ล้ำหน้าไป 4-5% นะครับท่านผู้ชมจาก ก็คงเสร็จตามกำหนดนะครับท่านผู้ชมงานฝั่งประเทศลาวฝั่งประเทศไทยก็คงจะเสร็จพร้อมๆกันนะครับ คลิปนี้เอาไว้แค่นี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้บ่าวบึงกาฬด้วยนะครับพบกันคลิปหน้าครับพี่น้องครับ